สวัสดีครับอ่าหายกันไปนานเลยนะครับพอดีผมไม่สบายเนาะก็ ล้มหมอนนอนเสื่อกันเล็กน้อยนะครับผมกลับมาแล้วนะฮะกับช่อง Wolfper Bike นะครับก็กลับมาทั้งทีต้องไม่ธรรมดานะครับ วันนี้นะฮะก็ <coughs> มี จี พี เอ็กซ์ POPz นะครับผมคันนี้ไม่เคยเข้าร้านเราเลยนะอ่าเป็นคันแรกเลยนะครับคือคันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านนะครับมือเดียวนะฮะแล้วก็ จะบอกว่ามันวิ่งแค่เจ็ดสิบแปดโลเท่านั้นนะครับ วิ่งแค่เจ็ดสิบแปดโลนี่คือรวมผมเอาไป test แล้วด้วยนะผมไม่อยากจะขี่ไกลเลยนะเพราะว่า เรียกว่า เลขกิโลมันน้อยนะคันนี้นะครับคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่อง feeling การขับขี่เรื่องการทำการบ้านของตัว จี พี เอ็กซ์ กันต่อนะครับก่อนอื่นเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นี่คือสบายๆนะครับกดไม่กดก็ได้นะฮะแต่สำหรับคนที่หารถเอาไว้ใช้งานด้วยเข้ามาชมรีวิวด้วยนะฮะอยากจะชมทุกคันก็แนะนำว่ากด Subscribe ไว้ก่อนนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยกระดิ่งนี่คือ สำคัญสำหรับคนที่จะซื้อใช้เลยนะฮะเพราะว่ากระดิ่งเนี่ยจะเป็นตัวอัปเดตคลิปวิดีโอนะครับก็คือเวลาผมลงคลิปไปใหม่ๆนะฮะมันจะไปแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟนบนคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับว่า ช่อง Wolfper Bike คลิปมาใหม่แล้วอะไรแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเล่าหมดเปลือกนะครับทั้ง feeling ที่ได้ไป test วัสดุที่ใช้งานนะครับงานประกอบอะไรพวกนี้นะฮะอัตราบริโภคน้ำมันนะก็ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เอาเรื่องสภาพก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยสภาพเนี่ยผมให้ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือใหม่มากคือแทบจะออกจากศูนย์เลยนะครับก็แทบไม่ได้ใช้เลยคือว่า เจ้าของเดิมเนี่ยที่เขาขายเนี่ยอ่าเพราะว่า ลูกเขาไม่ชอบนะครับ <laughs> ตัวเขาเองเขาขับไม่ไหวแล้วนะครับแต่ทีนี้ลูกเขาไม่ชอบนะก็เรียกว่า อ่าอยากขี่ออโต้อยากขี่พวก เอ็น แม็กซ์ อะไรพวกนี้มากกว่านะครับก็จำเป็นต้องขายเป็นทุนทรัพย์เพื่อไปเปลี่ยนคันใหม่นะฮะทำให้คันนี้เนี่ยสภาพคือผมเกือบจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือว่า ใหม่มากใหม่กิ๊บจริงๆนะครับ ก็ ริ้วรอยคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแทบไม่มีริ้วรอยเลยว่างั้นนะครับเจ็ดสิบกิโลแท้นะฮะยางใหม่กิ๊บนะครับล้อแม็กสวยนะฮะทำมาเป็นก้านๆแบบนี้นะครับแล้วก็พวกเครื่องตัวนี้เป็นหัวฉีดแล้วนะครับนี่นะฮะ เอฟ ไอ จี พี เอ็กซ์ เอฟ ไอ Performance นะครับ เป็นหัวฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ดีไซน์นะฮะ อ่า ละไม้คล้าย ซี หนึ่งสองห้า อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงให้ดู modern ให้ดูทันสมัยนะฮะ C ตัว ซี หนึ่งสองห้า ก็เรียกว่าเกือบเกือบแสนนะครับ อ่า แปดหมื่นเก้าพัน อะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็คนสัมผัสได้มากขึ้นนะฮะ ราคาแล้วแต่ dealer ด้วยเนาะ ก็ลองไปหาราคามือหนึ่งกันดูเนาะ โอเคครับ อันนี้นะฮะ พวกระบบไฟนะครับ จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ แม้แต่ไฟเลี้ยว พวกไฟเลี้ยวนี่ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ นี่นะฮะ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ อ่า เป็นหลอด แอล อี ดี เรียบร้อย ป้ายทะเบียนมีนะครับ เป็นป้ายแบบ คือจะบอกว่ารถคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ จดเมื่อเดือนมกราหรือไงเนี่ยฮะ ก็อายุรถประมาณ ห้าหก เดือนเท่านั้นเองนะครับ รถใหม่มาก ห้าหก เดือนเองครับ ก็นี่นะฮะ โช้คหลังปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้นะครับ ก็ลองเล่นดู อันนี้ก็ผมไม่ได้ปรับนะ เพราะว่ามันมันก็ใช้ได้อยู่แล้ว อ่ะ ก็ไปลองเล่นกันดูเนาะ คือเรียกว่าตัวเนี้ยไอ้โช้คหลังเนี่ยมันคล้ายๆกับไอ้ตัว Honda Dream Super Cub ตัวไฟเหลี่ยมนะครับ ตัวท่อไอเสียนี่ก็ออกแบบมาได้สวยนะฮะ ก็ลงตัวนะครับ มีมอกปั๊มมาเรียบร้อย มีสตาร์ทเท้ามาให้ด้วย ตรงด้านข้างก็สลัก จี พี เอ็กซ์ นะครับ ใหม่ทุกส่วนนะครับ แน่นทุกส่วนนะฮะ จะบอกว่า จี พี เอ็กซ์ ทำการบ้านมาดีขึ้นมากนะครับ พวกระบบกุญจงกุญแจก็เป็นมาตรฐานแล้วนะฮะ มีน้ำเต้า มีชัตเตอร์อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ให้มาครบฟังก์ชันพวกอ่า Full แอล อี ดี นะฮะ เดี๋ยวสมัยนี้ก็ แอล อี ดี ซะเยอะแล้ว มี trigger มาให้นะครับ trigger ก็คือไฟขอทางนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูด้วยนะฮะ แล้วก็มีไฟผ่าหมากมาให้ครบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวแต่นะฮะ สตาร์ทมือก็นุ่มๆ ง่ายๆนะครับ อ่า พวกถังน้ำมันเป็นกึ่งๆ เรียกว่าไงกึ่งๆดิจิตอลได้ไหม เพราะว่ามันเป็น แอล อี ดี บอกกันนะครับ ไฟบอกเกียร์นะฮะ ส่วนความเร็วเป็นอนาล็อกนะครับ เลขกิโลเป็นอนาล็อกนะครับ อ่า นอกนั้นก็เบาะเบาะนี่นั่งสบายนะ แต่คนซ้อนเนี่ยแลกมากับดีไซน์นะครับ ถามว่านั่งสบายไหม เอาง่ายๆเบาะเนี่ยขนาดมันเหมือนพวก ซี บี หกห้าศูนย์ นะครับ ประมาณนั้นนะ หรือ M slash ประมาณนั้น ไม่ได้นั่งสบายมาก แต่ไม่ได้ทรมานนะครับผม ไม่ได้แบบว่าไม่ได้นั่งสบายเท่าเวฟอะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่านั่งไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ แล้วก็ตรงตูดเนี่ยสามารถเป็นจับหลังได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ แข็งแรงนะครับ จะบอกว่า จี พี เอ็กซ์ ครั้งนี้ทำงานมาดีมาก ทำการบ้านมาดีนะครับ งานประกอบคือแน่นมากนะฮะ อ่า สมัยก่อนเราจะจำภาพพวก จี พี เอ็กซ์ ลี่ฝาน หรือว่าพวก Stallion นะฮะ งานประกอบจะก้องก้องแก้งแก้ง คือตัวนี้งานประกอบผมว่าเกือบจะเทียบเท่าญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ พวกแบบงานชุบ งานอะไรพวกนี้ผมมองว่าใกล้เคียงญี่ปุ่นมากๆนะครับ แต่ราคาเนี่ยย่อมเยาสุดๆไปเลยนะ อ่ะ ก็ อันนี้เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวราคามันก็จะเป็นมือสอง แต่ด้วยความที่มัน เจ็ดสิบกว่าโลนะฮะ อาจจะมีราคาแบบดู อาจจะขัดใจไปบ้าง แต่ผมว่ามันถูกนะ ผมว่ามันถูกคุ้มค่า คุ้มค่าในหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ ก็โอเค มาทีนี้ เครื่องเป็นหัวฉีดเรียบร้อย จี พี เอ็กซ์ ทำหัวฉีดเรียบร้อยแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ยัง สามสิบ ปลายๆ สี่สิบ ต้นๆนะครับ อันนี้ใช้แบบปกติไม่ได้แบบว่าเน้นประหยัดหรือว่าไม่ได้เน้นว่าแรงจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ feeling การขับขี่คือนุ่มนวลนะ ผม มองว่าการบิดคันเร่งอ่า feeling การขับขี่ความสะท้านของเครื่องสะท้านมาถึงมือเนี่ยครับ ใกล้เคียง Honda นะ ถือว่าทำมาได้นุ่มนวลเลยนะครับ กุญแจมีสองดอกครบถ้วนนะฮะ มีเล่มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวทีนี้เราไปสตาร์ทรถกันหน่อยดีกว่านะครับ อ่ะจับตัวถ้อยเสียให้ดูนะครับผมเย็นๆเลยนะ อันนี้นะครับ บิดปุ๊บมา on ปั๊บเป็นแบบนี้ อ่าปกติแล้วพวกเวฟเรากดสตาร์ทได้เลยอย่างนี้ถูกไหมครับ แต่ตัวนี้ต้องกำเบรกไปด้วยนะครับ เป็น safety นะฮะ นี่นะครับสตาร์ทได้ปุ๊บติดนะครับ ทีเดียวติดไม่ต้องบิดช่วยนะฮะ อ่า ทีนี้ไปฟังเสียงเดินเบา รอบเครื่องกันดีกว่า อ่ะ เดินเบาเป็นไงกันบ้าง ผมอาจจะไม่ได้ดูเดือดมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งหายใหม่ๆเลยนะ อ่า โอเค ฝั่งนี้บ้างนะครับ โอเค ก็เรียกว่า นุ่มอะครับ เดี๋ยวผมบิดให้ดูแล้วก็ไปดูควันขาวด้วยนะฮะ เดี๋ยวบิดตรงนี้ให้ดูก่อน นี่นะฮะ สังเกตพวกแฮนด์ไหมครับ มันสะเทือนแบบน้อยมากๆเลยนะครับ ไม่มีสั่นไม่มีแบบงกเงกนะฮะ นุ่มนะครับ นี่นะครับ ไม่มีควันขาวนะครับ โอเคครับผม ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้ดูไฟผ่าหมากไปด้วย กดไฟผ่าหมากปั๊บนี่ ติดครบนะครับ หน้าหลัง อ่า ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี สวยงาม สวยมากๆนะครับ สวยเสด็จเลยแหละ นะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แยกให้ดู ไฟเลี้ยวซ้ายติดขวาติดนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวด้านหน้าเหมือนกัน ซ้ายติดขวาติดนะครับ ครบถ้วน ไฟนะฮะ ไฟสูง ไฟต่ำติดครบนะครับ นี่นะฮะ ติดครบนะครับ กด trigger ให้ดู trigger ตอบสนองตามมือเลยนะครับผม ไม่มี delay ไม่มีกระพริบ ไม่มีทำให้แบบว่าไฟหลักกระพริบอะไรแบบนี้เลยนะครับ คันนี้คือมือหนึ่งใหม่มือหนึ่งเลยนะ เจ็ดสิบโลนะครับ ศูนย์ตรงนะฮะ สวยกิ๊บ มีคราบน้ำบ้างนะครับ ฝนตกนะฮะ ก็ ก้านเบรกแม็กนะครับ แม็กตัวนี้นี่ผมว่าสวยนะ อ่ะ งานไม่ได้แบบว่าเนียนแบบว่าพวกรถนำเข้าอะไรขนาดนั้น แต่เข้ามาดูใกล้ๆก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เป็นแม็กนะฮะ อันนี้กี่ก้านไม่แน่ใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกป่ะหกสิบสอง สิบสองก้านนะครับแม็กสิบสองก้านนะฮะก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็มีกลึงมีกลัดลายตรงนี้มาให้เรียบร้อยนะครับสวยงามนะฮะโช้คหน้านุ่มนะครับใช้ได้เลยนะครับโช้คหลังก็ใช้ได้แต่ผมรู้สึกว่าโช้คหลังมัน แข็งแข็งไปนิดนึงนะแข็งไปนิดนึงจะถ้าให้เทียบก็เทียบกับเวฟร้อยยี่สิบห้าละกันประมาณนั้นอ่าประมาณเวฟเอ่อดรีมไฟเอ่อไฟเหลี่ยมนะครับหรือว่าเวฟร้อยยี่สิบห้า feeling ประมาณนั้นครับผมอ่าไม่ได้แบบว่านุ่มนวลมากไม่ได้แข็งมากนะครับ firm firm กำลังดีสไตล์ออกมาคือคลาสสิก modern เลยนะฮะคือทรงนี้ตอบโจทย์จริงๆนะมองมันมองได้นานๆนะครับแล้วก็อยู่ได้นานนะไอ้ทรงแบบนี้นะ นี่นะครับอย่างที่บอก ถังน้ำมันมันจะเป็น แอล อี ดี เป็นสัญลักษณ์เตือนแบบนี้นะครับกระพริบเวลาใกล้หมดแล้วอะไรแบบนี้ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมดับเครื่องนิดนึงแล้วกันนะครับ ปึ๊บ เครื่องดีนะครับ <laughs> ก็แทบจะเป็นมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะบางคนก็สวยคลาสสิกแน่นด้วยนะฮะนี่ผม test ให้ดูบางคนนี่กันน้ำได้แน่นอนอยู่แล้วนะแล้วเดี๋ยวติดป้ายทะเบียนไปอีกนะครับสวยเลยนะคันนี้ดูคลาสสิก modern เลยนะครับจะขับอย่างนี้ขับอย่างนี้นี่ผมว่าขับไปไหนมาไหนมันอยู่ได้นานอมตะมากเลยนะคือขับได้นานแล้วก็วัสดุที่ใช้นะครับ แน่นไม่ก๊อปไม่แก๊ปนะครับขับแล้วไม่มีแบบว่าสั่นกวนใจนะฮะอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังใหม่ดูก็ได้นะอ่ะผมรีวิวแบบเป็นกลางนะครับก็คือไม่ได้แบบว่าอวยอะไรขนาดนั้นนะแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย จี พี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยคือทำการบ้านมาได้ดีมากๆนะครับถือว่าทำการบ้านมาได้ดีมากๆทั้งที่ใส่หัวฉีดมานะฮะในสไตล์ modern แบบนี้ราคามันจับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ ก็เรียกว่า จี พี เอ็กซ์ นี่เดี๋ยวนี้ศูนย์เยอะแล้วด้วยนะครับมันก็ทำให้ตัดปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยจะไปหาศูนย์ที่ไหนมันไม่เหมือนรถจีนอย่างอื่นนะครับที่มันแบบว่า โอ้หาศูนย์ยากๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้ จี พี เอ็กซ์ นี่ หันไปทางไหนก็เจอนะครับไม่ไม่ได้แบบว่าหายากเหมือนสมัยก่อนแล้วนะยิ่งศูนย์ต่างจังหวัดก็มีดีๆเยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับผมทีนี้อ่ะ คุยกันไปก็เยอะแล้วทั้งสภาพทั้งราคาทั้งการขับขี่นะครับก็ลองขี่เรียบร้อยนะฮะนุ่มนวลชวนฝันนะครับอ่าโช้คปรับระดับได้นะฮะให้อ่าไฟ trigger ให้ไฟผ่าหมากให้เบาะที่นั่งแล้วสบายมานะครับก็ครบถ้วนอ่ะนี่ผมสูงร้อยแปดห้านะครับ ก็นั่งแล้วประมาณนี้นะฮะ เขาไม่ติดนะครับ เขาไม่ติดนี่ แต่ถ้านั่งมาคือมันจะ fix มาอย่างนี้เลยแต่ถามว่าอึดอัดไหมไม่อึดอัดเลยนะครับเขาไม่ติดนะฮะแล้วก็ข้างหลังเหลือเต็มๆนะครับ เหลือเต็มๆนะเพราะว่าถ้านั่งมัน fix อยู่แล้วนะเบาะมันเป็นแบบนี้นะครับมันจะแบบไถลไปข้างหลังมากก็คงไม่ได้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ มาซนกันหน่อยดีกว่านะครับพวกอันนี้ อันนี้คือเปิดเบาะอ่า เบาะก็จะล็อกคล้ายๆ Honda นะครับเปิดเบาะตรงนี้นะฮะถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับถังน้ำมันดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะฮะกำลังดีโอ้ตัวนี้ลึกพอสมควรนะครับ นี่นะฮะพวกไอ้น้ำมันก็จะออกยากหน่อยนะครับแต่มันก็ก็ยาวยาวพอสมควร ลึก โอเคถังน้ำมันสวยๆนะครับมีฝุ่นอย่างเดียวนะนี่นะผมปัดฝุ่นให้ดูเงาแวบเลยคือใหม่มือหนึ่งเลยนะฮะ อ่าแล้วก็แต่ก่อนเนี่ยพวกรถแบบ รถที่ฝาอะไรพวกนี้มันจะเป็นแค่จุกจุกไปไม่มีล็อกนะครับไปล็อกอีกทีคือฝาถังน้ำมันเลยตัวนี้คือล็อกตั้งแต่เบาะเลยนะครับอ่ะปิดง่ายนะฮะ ก็โอเคครับประมาณนี้เออน้ำมันเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ เก้าเอ็ด เก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้หมดเลยนะครับก็ ยกเว้น อี แปดห้า กับดีเซลเท่านั้นเองนะฮะ อ่ะโอเคครับผมเบาะนั่งสบายคนซ้อนใช้ได้นะครับคนขับนั่งสบายสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับ สีขาวดำด้วยเป็นสีที่แบบว่า ดูได้นานๆนะครับสีขาวดำเบาะน้ำตาลอะไรแบบนี้นะฮะคลาสสิกนะครับ คันนี้นะฮะเดี๋ยวเราเปิดราคากันไปเลยนะฮะผมเห็นราคามือสองก็ยัง สามหมื่นห้า สามหมื่นแปดพัน อะไรกันอยู่เลยนะก็คันนี้นะครับ เจ็ดสิบโลนะครับเจ็ดสิบโลแท้นะครับรับประกันเลยนะฮะใหม่แท้คือใหม่กิฟใสกิฟเลยนะครับคันนี้ผมขายเพียง สามหมื่นสามพันเก้าร้อย คันนี้รับประกันเลยนะครับว่าเด็ดจริงใหม่จริงนะครับเพราะว่ารถคันนี้รถเพื่อนผมด้วยนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็รู้กันอยู่นะครับผมรู้จักกันอยู่นะฮะก็คันนี้นะครับ เอามาฝากขายผมไม่ได้แบบว่าอะไรมากมายกับมันนะครับแต่คันนี้กล้ารับประกันนะครับว่ามันใหม่มันสดจริงแล้วลองขี่แล้วด้วยผมรถทุกคันที่เข้าร้านผมลองขี่หมดนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้การันตีได้เลยคุณซื้อไปเหมือนได้รถใหม่มือหนึ่งเลยนะครับอ่ะ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย ราคานี้ให้อะไรไปบ้างนะฮะเราไม่ได้ให้ไปแต่รถเปล่านะครับเราจัดส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะฮะต่างจังหวัดออกค่าส่งให้ระดับหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นค่าส่งต่างจังหวัดจะถูกมากๆนะครับอย่างชลบุรีนี่เพิ่งห้าร้อยเองนะครับก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะฮะอยู่จังหวัดไหนอะไรยังไงกันนะครับเดี๋ยวผม ช่วยออกค่าส่งให้อยู่แล้วนะฮะ ราคานี้ส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับ ในแล้วก็ในส่วนของน้ำมันเครื่องเราถ่ายให้ฟรีนะครับโซ่สเตอร์ตรวจเช็คดูแลให้หมดต่อให้มันรถจะใหม่เราก็ตรวจเช็คให้นะครับแล้วก็อ่ะสุดท้ายรับประกันตัวเครื่องยนต์นะครับหนึ่งเดือนจากทาง Wolfper Bike แยกต่างหากนะครับหนึ่งเดือนไม่จำกัดระยะทางจากทาง Wolfper Bike นะครับสามบริการนี้ให้ไปด้วยใน สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะฮะคันนี้นะครับคือใครหามือหนึ่งอยู่นะครับดูได้เลยคันนี้มือสองประหยัดไปเป็นหมื่นแน่นอนนะครับคันนี้คุ้มๆเลยนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นอีกคันที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ ผมมองว่าซื้อไว้ขี่นานๆขี่จ่ายตลาดหรืออะไรอย่างนี้ได้แน่นอนนะฮะแล้วก็อยู่ยาวๆนะครับเป็นหัวฉีดด้วยนะฮะเทคโนโลยีก็คือตามทันกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณสมบัติอ่าไม่ว่าจะเป็น ชุดสี คิว ซี การผลิตพวกนี้ผมว่าตามทันกันหมดเรียบร้อยนะฮะนี่ให้ดูแผงคอนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับให้ดูเลยนะฮะงานถือว่าเรียบร้อยนะครับใช้ได้นะฮะ นี่นะครับสวยใหม่นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ YouTube อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะช่องทางการติดต่อนะครับกับกับทางร้านร้านเรานะฮะ Wolfper Bike ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับจะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์นะฮะด้านล่างซ้าย ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า นะครับตรงกลางจะเป็นเพจ Facebook เข้ามานะฮะกดไลค์แล้วก็จะคุยจะอะไรกันก็ได้นะครับผมก็มาเยี่ยมชมกันได้เลยนะฮะด้านขวาล่างนะครับติดต่อนะครับ ไอ ดี ไลน์ ผม เค เอ็ม สาม พี ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ เค เอ็ม สาม พี ย้ำอีกครั้งนะครับตัวพิมพ์เล็กทั้งหมด เค เอ็ม สาม พี สี่ ตัวแค่นี้เลยนะครับผมขี้เกียจกดแอดมานะครับให้กด description นะครับคำบรรยายใต้คลิปตุ่มสี่เหลี่ยมด้านขวาด้านล่างนะครับกดมากดดูคำบรรยายใต้คลิปเจอลิงก์คลิกมาได้เลยนะฮะจะสู่ไลน์ส่วนตัวผมได้เลยนะอ่าก็ แอดเข้ามาคุยกันได้นะครับ โอเคครับผมก็ใครหาคันนี้อยู่ไม่อย่ารอช้านะครับช่องทางที่เร็วที่สุดก็คือการโทรนะฮะโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าขายแล้วเดี๋ยวผมก็บอกขายแล้วเองนะฮะอ่าโอเคนะครับจริงๆในชุมชนเราจะมีประกาศบอกนะครับตัวไหนจองแล้วตัวไหนปิดการขายตัวไหนส่งแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่ใครที่ขี้เกียจดูนะครับโทรมาก็ได้ครับไม่ว่ากันนะโอเคครับผมก็ติดชมกันได้นะครับคลิปนี้อาจจะเหนื่อยๆนิดนึงนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบกระปี้กระเป๋ามากนักเพราะว่าเพิ่งหายไข้มาไม่นานนะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับลูกค้านะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ